สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่ได้รวมตัวขุนพล Alternative ยุค 90 เยอะที่สุดที่เคยรวมมานะครับในรอบ 10 กว่าปี นะฮะ ก็วันที่ 29 สิงหาคม เราจะไปกระโดดกันอีกครั้งหนึ่งรำลึกความหลังกับ concert เอาเธอมาโดดครับ Silverlake เอาเธอมาโดดที่ไร่องุ่น ซิลเวอร์เลคพัทยาครับผม
concert นี้ความพิเศษแน่นอนรวมพี่ๆศิลปิน แต่ละคนเตรียมความพร้อมเตรียมเพลงอะไรพิเศษยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่าศิลปินทุกคนเตรียมโชว์ของตัวเองมาอย่างดี เพราะว่า ศิลปินแต่ละวงแต่ละท่านเนี่ย โชว์ไม่ต่ำกว่า 3-4 เพลงแน่นอนครับ ไม่ได้ว่าออกมาคนละนิดคนละหน่อยคืออย่างน้อยก็ต้องครึ่งชั่วโมงถึงร่วมชั่วโมง ฉะนั้น concert นี้ค่อนข้างจะยาวอยากให้ มาชมกันแล้วก็เก็บแรงมากระโดดกัน ผมเชื่อว่าแต่ละวงก็จะมีทีเด็ดปล่อยออกมาในแต่ละโชว์ ส่วนวง Audy ก็มีเซอร์ไพรส์ครับ นอกจากจะเป็น เพลงใหม่ล่าสุดที่แต่งขึ้นมาเพื่องานนี้ก็คือเพลงเอาเธอมาโดด และผมก็จะมีเซอร์ไพรส์กับศิลปินท่านอื่นๆ บนเวทีด้วยครับ รอติดตามชมกันครับผม
รวมตัวกันยากไหมครับพี่ๆแต่ละคนตอนนี้บางคนไม่ได้ร้องเพลงแล้วบางคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ ถ้าจะถามว่า concert ครั้งนี้รวมตัวศิลปินยากไหมต้องบอกว่ายากครับ เพราะว่าศิลปินแต่ละท่านเนี่ย บางคนก็หายไปจากถนนสายดนตรีไปทำอย่างอื่น บางคนก็ยังทำงานเบื้องหลัง แต่ว่าการที่จะจับฝูงลิงมารวมกันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับการที่จะจับขุนพล Alternative มารวมกันไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างเช่นคุณมิเกลก็
เราตัวจับยาก
นะฮะตอนนี้เลี้ยงลูกแล้วนะครับ
เพราะว่ามันเหลวเปรี้ยวไปหมดจับยาก
แล้ววงอลาดินนะฮะเขารวมตัวกันมาเพื่องานนี้เลย
ครับมีเซอร์ไพรส์ด้วย
นะ
คือเพลงใหม่ผมเพิ่งปล่อยไป
นะฮะ
รอรับฟังนะครับ Let's go ครับ
ใครเรียกตัวมายากที่สุดครับพี่
เซอร์ไพรส์
ใครเรียกตัวมายากสุดนะครับ
ไม่มีนะ
Audy
Audy นะน่าจะเป็นวง Audy อ่ะเพราะว่าวง Audy เรื่องมากที่สุดเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็เต็มใจมาร่วมกันครับ เพราะว่า พอดูวันแล้ว พอใครว่างทุกคนก็บอกเลยว่า ฉันเอาด้วยเราเอาด้วย เราอยากเล่นอะไรเงี้ยรวมไปถึงวง Playground ที่ตอนแรก ไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อแล้ว ผมคิดว่าขาดวง Playground ได้อย่างไร ก็เลยไปชวนน้องๆ Playground มาเล่นด้วย น้องๆ Playground ก็ดีใจที่ว่าไม่ต้องซื้อบัตร เพราะว่าตอนแรกก็ว่าจะซื้อบัตรมาดูตอนนี้ได้มาเล่นแล้วก็ดีใจต้องขอบคุณวง Playground ด้วย
ก็ไม่ต้องให้แค่ตัวนะครับ
นะครับ
พี่ติ๊กมาท่านหน่อยครับ
ครับผม
อ่ะพี่ติ๊ก
ครับ
พี่ติ๊กเป็นในฐานะศิลปินรุ่นใหม่มาเจอได้ ร่วมใจกับพี่
โอ้โหตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าตอนที่สมัยวัยรุ่นนี่ผมตามไปดูพี่ๆทุกคนครับ นี่ก็เปรียบเสมือนเป็นอาจารย์ของผมนะครับ ในการที่อบรมบ่มนิสัยให้ผมมาเล่นดนตรีทุกวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าวันนั้นนี่ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ ย้อนความทรงจำเก่าๆที่ผมเองเคยรู้สึกกับ ชีวิตการเล่นดนตรีหรือการฟังดนตรีในช่วงนั้นด้วยครับ แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนครับที่ เป็นคนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยก็คงหวนคิดถึงอารมณ์แบบนั้น ซึ่งวันนั้นน่าจะได้เจออารมณ์แบบนี้เยอะอย่างแน่นอน อย่างวันนี้ผมมาดูพี่ๆโชว์กันครับ ผมเองก็ยังร้องเพลงตามนี่รู้สึกมีความสุขมากครับวันนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆรุ่นใหม่ทุกคนด้วยว่าในยุคปี 90 เนี่ยมีดนตรีครับที่เขาเรียกว่า alternative ครับก็ใครที่อยากมาร่วมสนุกกันก็มาโดดด้วยกันครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ตามครับความสนุกยังอยู่ทุกยุคสมัยเกี่ยวกับดนตรีครับครับผม
แฟนๆเทกาวมา
และศิลปินที่มีเพลงน่ารักที่สุดในสาย Alternative ครับ หาฟังยากที่สุดเช่นกันครับ วง Nursery Sound ครับ
ครับ ผมก็พยายามจะเล่นให้มันโดดที่สุดนะครับ <laughs> เพลงผมมันไม่ค่อยโดดเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามโดดให้ได้นะครับ ลองไปดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับ
พี่ Audy ฝากถึง
ครับ
แฟนเพลงรุ่นใหม่
มีพองพองอีกวงหนึ่งครับ
ด้วย
ครับพองพอง นักร้องหายไปแล้วครับ ฝากครับก็พองพองก็ดีใจครับ ก็เต็มที่ครับ เราไม่ได้เล่นนานแล้วครับ ก็เวทีใหญ่ในรอบ 20 ปีก็เต็มที่แน่นอนครับ อีกหนึ่งวง
ครับผม
สถานที่บรรยากาศสวยงาม
สถานที่บรรยากาศสวยงามครับ เพราะว่าไร่องุ่นซิลเวอร์เลคกว้างขวาง แล้วก็ เขียวชอุ่มไปด้วยหญ้า แล้วก็กลิ่นดินที่หอมมาก แล้วก็รวมไปถึงบรรยากาศของเขาชีจันทร์ที่อยู่ข้างๆเวลาพระอาทิตย์ตกจะสวยงามมากครับ
เขาชีจันทร์เลยเหรอครับ
วัดเขาชีจันทร์อยู่ข้างๆครับ <laughs> แล้วก็ concert ก็จะมี 2 เวทีนะครับ เวทีใหญ่ 1 เวที แล้วก็เวทีอินดี้สำหรับน้องๆ วงอินดี้รุ่นใหม่มาปล่อยของกันชื่อว่าเวทีเอาเธอมาปล่อยของนะครับ รวมไปถึงกิจกรรมลานเอาเธอมาฟันครับ เป็นลานเอาเธอมาฟันลานนี้สนุกแน่นอนตามชื่อเลยเอาเธอมาฟัน แล้วก็จะมีกิจกรรมของ จักรยาน extreme แล้วก็มีพวกกระโดดกระโดดทั้งหลายครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างและรับรองสนุกแล้วก็ได้ภาพสวยๆกลับมาฝากเพื่อนๆแน่นอนครับ
ฝากไว้แล้วกันนะครับ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากนะครับ
ซื้อตั๋วที่ไหนอะไรยังไง
concert Silver Lake เอาเธอมาโดดครับ วันที่ 29 สิงหาคม วันเสาร์สุดท้ายของเดือนสิงหาเราไปกระโดดกันนะครับ บัตรแค่ 800 บาทเท่านั้นซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รีบจองบัตรนะครับ ก่อนบัตรหมดครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มี